สวัสดีค่ะครูแทมมี่นะคะ วันนี้ครูแทมมี่จะมาบอกว่าเลิกกังวลภาพลักษณ์จากสามวิธีคิดทำยังไงนะคะ จริงๆแล้วการที่คนเราอ่ะกังวลเรื่องภาพลักษณ์อ่ะกลัวจะดูไม่สวยจะดูไม่หล่อหรือว่ากลัวดูไม่ดีอ่ะเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าคนเราเนี่ยชอบให้ผู้อื่นนะเป็นผู้กำหนดหรือว่าตัดสินความเป็นเรานะคะแล้วทำยังไงล่ะถึงจะเลิกกังวลสิ่งเหล่านี้นะคะ วิธีแรกเลยนะคะ สร้างความมั่นใจก่อนนะเราต้องเสริมสร้างความมั่นใจ โดยที่เราต้องแบบเห็นคุณค่าในตัวเราเองค่ะ แทนที่แบบเราจะ โฟกัสเรื่องภาพลักษณ์ให้ให้คนอื่นแบบคิดให้เราอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำให้สำเร็จดีกว่านะคะโฟกัสเป้าหมายในสิ่งนั้นที่เราจะทำโฟกัสถึงความคืบหน้าของสิ่งที่เรากำลังทำเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายของเรานะคะแล้วก็ปลายทางของความสำเร็จของเราจะเป็นแบบไหนถ้าเราทำมันได้อะไรประมาณนั้นนะศรัทธาศรัทธาในความคิดและก็ศรัทธาในการเป็นของเราจะทำให้เราเกิดความมั่นใจได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะคะวิธีที่สองนะคะพอใจในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะเพราะว่าคนคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเรามาทั้งชีวิตก็คือตัวเรานะคะเราอ่ะจะเข้าใจตัวเราดีที่สุดอย่าให้ผู้คนหรือว่าสถานการณ์อะไรมาทำให้ตัวเราเปลี่ยนจากตัวตนของเราอ่ะไปเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เราอะนะคะแล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหมือนใครด้วยนะคะเหมือนกับคำกล่าวที่ว่า จงเป็นที่หนึ่งตามมาตรฐานของตัวเองนะแทนที่จะเป็นที่สองตามมาตรฐานของคนอื่นนะคะวิธีที่สามนะคะตระหนักว่าไม่มีใครสนใจอย่างที่เรากังวลนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคนทุกคนนะคะเขาก็มีเรื่องราวมีความยุ่งเหยิงของตัวเองมากพออยู่แล้วนะคะไม่มีใครมาใส่ใจหรือว่าเฝ้าสังเกตความผิดปกติเล็กๆน้อยๆรอบตัวเขาละค่ะและนะเราเองก็ไม่ได้สวยหล่อระดับซุปตาเพราะนั้นเรานะไม่ต้องแบบกังวลอะไรเลยทำใจให้สบายนะคะแล้วก็เชื่อเหอะว่าไม่มีใครมาสนใจเหมือนที่เรากังวลเลยจริงๆนะคะสิ่งสำคัญนะคะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองในทุกๆสิ่งที่เราเป็นภูมิใจในตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเราเองนะคะโดยที่ไม่เอาตัวเองเนี่ยไปผูกกับความคิดของผู้อื่นและเราจะมีความสุขในทุกอย่างที่เราเป็นค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ